ำหรับเคสนี้ค่ะ ก็จะเป็นเคสการเสริมจมูกซิลิโคนเหลา สาม ดี Nose นะคะ ใช้เป็นซิลิโคนตัวพรีเมียมตัวนิ่มพิเศษบิดได้นะคะ เป็นการเหลาที่ออกแบบรูปทรงตามฐานจมูกของคนไข้แต่ละเคสตามปัญหาของแต่ละเคสนะคะ ซึ่งรับรองเลยว่าไม่ออกมาเป็นบล็อกเป็นทรงเดียวกันอย่างแน่นอน เพราะว่าเราได้เหลาตามรูปหน้าตามปัญหาของแต่ละเคสนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ หลังทำทันทีของเคสนี้นะคะ งานเหลา สาม ดี Nose นะคะ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ เพิ่มความโด่งขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ปลายที่พุ่งดูสวยงามนะคะ อันนี้หลังทำทันทีอาจจะมีอาการบวมได้บ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวจะยุบบวม เดี๋ยวจะซอฟลง จะเห็นทรงที่ชัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วลงมา slope ปลายพุ่งนะคะ เพิ่มความโด่งหน้าเราดูเปลี่ยนอย่างแน่นอน เห็นไหมเอ่ย เปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ด้านข้างก่อนเสริมและหลังเสริมเห็นอย่างชัดเจนนะคะ